สโมสรการท่าเรือ FC นะครับ คุณอดิศรพรหมรัตน์ครับ มากับคุณเต๋าสมชายเข็มกลัดครับ ขอเสียงปรบมือด้วย เปิดตัวอย่างเท่เลยครับ
การท่าเรือ เราคือตำนาน และเราจะสร้างตำนานแชมป์บทใหม่ไปด้วยกัน
นี่ขอเสียงปรบมือนะฮะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับชลบุรี FC ครับ คุณธีรเทพวิโนไทย และพี่ป๋องกพลทองพลับครับ
ครับผมพร้อมนะฮะครับผม20อะไร แปลงมาแล้ว เราจะมาตลกตอนนี้นะครับกำลังจริงจังอยู่ 20 ปีใน Thaileague
ไม่มีใครไม่รู้จักชลบุรี FC ครับ
ฉลามชล
ปรบมือครับผมเอาละฮะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ คุณสารัตน์อยู่เย็นนะครับ มากับคุณซานินิพาพรทิติธนการ
The Blue Machine
เครื่องจักรสังหารที่จะมาสร้างตำนานแชมป์บทใหม่ The Rabbit
แล้วเราต่อไปครับ นครราชสีมามาสด้า FC ครับ คุณราชันประสิทธิ์ทอง และคุณสมจิตจงจอหอครับ
สวัสดแคทถึงชื่อจะเป็นแมว
แต่ก็เป็นแมวพร้อมที่จะล่าเสือ ถ้าอยากเป็นเหยื่อก็เรียงหน้าเข้ามา
ต่อเนื่องกันเลยนะครับกับตราด FC ครับ คุณมงคลทศไกรและคุณแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดครับ
คนตราดใจเด็ด
พร้อมไปในศึก Thaileague ครับผม
เยี่ยมไปเลยครับ ต่อเนื่องกันที่ระยอง FC ครับ คุณกำพลปฐมอัธกุลครับ กับคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม
ระยองน้องใหม่
เราจะสู้ไม่เดียวดายแต่เราจะสู้ไปด้วยกัน เพราะเราคือมานิมังกรระยอง FC
ต่อเนื่องกันนะครับกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ คุณชิติพัฒน์แทนกลางและนักคอมชวนชื่น
ถ้าไม่แน่จริง ไม่เป็นแชมป์มากที่สุดหรอก ใช่ไหมนะ ใช่เลยไอ้สัตว์ เรายังไงเต้
ต่อเนื่องกันครับกับ PT ประจวบ FC ครับ คุณอดุลหมื่นสมานและคุณคิงก่อนบ่ายครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพ
แชมป์ลีกครับก็เป็นมาแล้ว
เป้าหมายต่อไปแชมป์ Thaileague
เยี่ยมยอดครับ เริ่มด้วยความสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะฮะ ต่อเนื่องกันนะครับกับสมุทรปราการซิตี้ครับคุณพีรดลฉ่ำรัศมีและทิต้ามิสเตอร์ที
เราจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไว้ที่ สมุทรปราการซิตี้ We are เที่ยวสมุทร
ต่อเนื่องกันที่ราชบุรีมิตรผล FC ครับคุณลีออนเจมส์และคุณใบเฟิร์นพัสกร
อ้าวเอาแล้วไง ทุกทีมเตรียมตัวไว้ให้ดี ปีนี้ราชันมังกรจะมาล่าบัลลังก์แชมป์
ครับ
สัจจะ
สุดยอด ต่อเนื่องกันนะครับกับสุพรรณบุรี FC ครับเอลิอันโดร ดอสซานโตส กอนซากานะครับกับคุณกันนภัทรครับ
ช้างศึกยุทธหัตถีจะสู้ให้สมศักดิ์ศรีชาวสุพรรณเพราะพวกเราคือ
สุพรรณบุรี FC
เย้ หนักแน่นเลยทีเดียวครับ ต่อเนื่องนะครับกับสุโขทัย FC ครับคุณเอกสิทธิ์ชาวบุตรกับคุณซาร่าฮอลเลอร์
มันสูงมันสูง ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทางเซนนะคะรวมถึง Thaileague ด้วยที่ได้จับมือกันนะคะ ปูปูปูก่อนนะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะก็อยากจะให้เชียร์กันสดๆนะคะถ้าเกิดดูย้อนหลังเราจะทำไมฮะ
ปวดหลังครับ
เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นแชมป์จากที่ไหนไม่ว่า
แต่อย่ามาซ่าที่ทะเลหลวง
แห้งเล็กน้อยแต่โอเคฮะโอเค <laughs> ต่อเนื่องนะครับกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับคุณชัยวัฒน์บุราณและคุณทิสาวริธิสาครับ
เหนือสุดของแดนสยาม
และเราจะอยู่บนสุดของ Thaileague เสมอครับ
นี่ มาเข้มๆฮะมาเข้มๆต่อเนื่องกันนะครับกับ Police Tero FC ครับคุณรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับมากับคุณพลากุ้ง
ทีมอื่นจะเป็นยังไงผมไม่ทราบนะครับผมแต่ทีมของผมโค้ชหล่อที่สุดใน Thaileague ครับ
มังกรโล่เงิน
เดิมพันทุกอย่างที่มีเพื่อศักดิ์ศรีแชมป์เท่านั้น
ต่อเนื่องกันนะครับ กับ True Bangkok United ครับคุณมิก้าชูนวลศรีและคุณเทย่าโรเจอร์
True Bangkok United เรามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว
คือแชมป์เท่านั้น
นี่ หนักแน่นเลยทีเดียวนะครับ และปิดท้ายด้วย SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ คุณสมพรยศมาพร้อมกับพี่ป้องนวัดครับ
กิเลนผยอง พร้อมประลองทุกสนาม
ถึงจะเป็นเลือดใหม่ แต่สู้ไม่ถอยแน่นอนครับ
เอ้ย
และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับศิลปินดาราทั้ง 16 นะฮะ แล้วก็นักฟุตบอลทั้ง 16 ด้วย